สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีด 6 เล่มค่ะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันค่ะ มาดูเล่มที่ 1 ค่ะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ราคาแรงๆเลยนะคะ วันนี้ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 นะคะ สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ลนไฟนะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 2 ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ใบกว้างอยู่ 2.3 สันหนา 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 18.5 ค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 3 ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.2 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 17.5 ค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 4 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามโชว์ลายไม้นะคะ ตัวนี้ความยาวทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ ถ้าเป็นงานสั่งนะคะ อยู่ที่ 12 นิ้วจะอยู่ที่ 700ถึง800 นะคะ เล่มที่ 5 ค่ะแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 6 เล่มสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 10.7 ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนา 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้านะคะ ปกติราคานี้จะไม่ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าจัดโปรแรงๆให้ลูกค้าเลยนะคะ สนใจแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ไปดูในช่อง YouTube ได้นะคะ ชอบลายไหนทักแชทหาแม่ค้านะคะ วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่ 600 ส่งฟรีทุกเล่มนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางค่ะ ถ้าแบบโอนอยู่ที่ 600 นะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะบวกเพิ่ม 100 นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามนะคะ